สนับสนุนโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น ปลากระป๋องโรซ่าของโปรดประโยชน์เยอะ เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจน ดื่มน้ำขิงดื่มจินเจน
ขอฟังมุมมองอาจารย์กับสามเรื่องนี้หน่อยครับอาจารย์ยักษ์ครับ
มันยากทุกเรื่องเลย คือเมล็ดพันธุ์ข้าวขนาดนี้วิธีการที่เขาทำกันอยู่คือรอซื้อจากคนอื่นแล้วก็ไม่รู้ว่าที่ซื้อมา เอามาใช้ประโยชน์ได้แค่ไหนหว่านลงไปมันออกมาผสมกันเละเทะไปหมดเลย และวิธีคัดพันธุ์ก็ง่ายนิดเดียวปอกเปลือกดู ก็จะเห็นเนื้อมันชาวบ้านก็คัดเป็นแต่ว่า ด้วยการที่ปล่อยปละละเลยมาเป็นเวลายาวนานเลย
ก็คือสมัยก่อนเขาคัดพันธุ์เสมอ
เขาสื่อสารคัดพันธุ์กันเป็นปกติหนึ่งคัดพันธุ์สองปั้นคะนาเป็นเขื่อนเก็บน้ำน้ำฝนอย่างเดียวนี่มันงามไม่รู้จะงามยังไงหญ้าก็ไม่ขึ้นปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่แมลงก็ไม่กวนโรคก็ไม่มีการเก็บน้ำฝนไว้ซึ่งมาจากฟ้านี่แหละมหัศจรรย์นัก ถ้าปั้นคะนาใหญ่ๆเหมือนที่พี่บอยเขาไปชวนทำเนี่ยสองล้านไร่เนี่ยไร่ละ สองพัน คิว สี่พันล้านคิวนะครับเขื่อนป่าสักไม่ถึงพันล้านนะ แก้ปัญหามหาศาลเลยแต่ว่ามันยากอย่างที่เห็นเนี่ยพระองค์ท่านตรัสแล้วว่า ตัวอย่างความสำเร็จนี่แหละดีกว่าคำสอน ผมประทับใจมากเลยมีผู้ที่เป็นผู้นำทางความคิดพอมาทำมาเฮโลกันเนี่ยเขาก็ทำตาม
อาจารย์บอกว่าพี่หยาดเนี่ยเป็นเหมือนกับชาวนาส่วนใหญ่ของประเทศแหละที่เคยชินกับวิธีการเดิม
บอกให้เปลี่ยนไร่เดียวมาอบรมก่อนไม่มีเวลาก็จะมีเวลาได้ไงมันทำตั้งร้อยสี่สิบไร่
พี่หยาดมาป่ะ อยู่ไหนอะพี่หยาด
เมื่อกี้ดู วี ที อาร์ เขาก็หัวเราะตัวเขาเอง
ตกลงพอจะเปลี่ยนไหวไหมพี่
ค่ะ
เอาไร่เดียวพอ
ร้อยกว่าไร่พี่เครียดไงคือเอาไร่เดียวพอแล้วลองดูว่าความอุดมสมบูรณ์หรือว่าผลผลิตที่มันกลับคืนมาเนี่ยพี่จะได้มีรอยยิ้มบ้าง
ลองสักกี่ไร่ดีไร่หนึ่ง
ลองสักแปดไร่อะค่ะมันมี
นี่เป็นสิ่งที่ผมอยากฟัง
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราเอาตัวเราไปกำหนดคนอื่นไม่ได้ว่าทำไมคุณไม่เปลี่ยนก็ก็ฉันทำมานานแล้วอ่ะเราก็มีหน้าที่คือทำให้ดูกับให้กำลังใจ
ใช่
รู้สึกอย่างไรครับจบภารกิจแล้ว
ผมรู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาทำตรงนี้ทำให้ผมมีความรู้เพิ่มมากขึ้นและจริงๆเรื่องของการแยกพันธุ์ข้าวหรือว่าเรื่องข้าวเนี่ยปีหน้าถึงต้องมีผมไงผมอยากรู้เรื่องนี้มากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมต้องมาพูดอะไรอย่างนี้
ก็พี่พูดเหมือนปีหน้าไม่มีผมแล้วอ่ะ เฮ้ยมันวันหนึ่งสิ่งที่เราทำลงไปอ่ะ มันเห็นเป็นอะไรกลับมาเนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่เรามีความสุขที่สุด
นี่คือความสุขของคุณบอยต่อไปจะเป็นความสุขของคุณซีศิวัฒน์แล้วครับ
ครับ
คุณจะต้องไปดูซิว่า ป่ากับคนเนี่ยมันอยู่กันยังไง
ใช่ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะได้มีโอกาสได้เจอว่าเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยมักจะมีปัญหาแต่กับชาวบ้านกับชุมชน อันเนี้ยผมได้คำตอบครับ
คือได้ยินมาว่าป่านี้เป็นตัวอย่างที่ดีทั้งการจัดการของเจ้าหน้าที่รัฐกับชาวบ้านอยู่กันด้วยดีแล้วก็รักษาธรรมชาติไว้ได้
ใช่ครับ
สมมติเรามีป่าก้อนหนึ่ง
ครับ
นี่คือป่าสมบูรณ์ แล้วริมป่าพวกนี้จะเป็นป่าชุมชนที่ชาวบ้านกับป่ามาเจอกันใช้ประโยชน์ร่วมกันตรงรอยต่อพวกนี้
ใช่ครับ
เอาล่ะได้เวลาพี่ซีจะพาเข้าไปดูละ
ครับ
ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมซีศิวัฒน์นะครับผมได้รับหน้าที่เป็นไม้ผัดสุดท้ายนะครับที่มาที่ตรงนี้ผมอยู่อยู่ที่ป่าซับลังกานะครับต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากเพราะว่าเนี่ยมีพ่อแม่พี่น้องอยู่ด้านหลังอ่าเนี่ยขอเสียงหน่อยเร็วพี่น้องเร็ว เดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปคุยกับสามพระเอกเดี๋ยวมาทางนี้เลยครับว่าป่าชุมชนเขาเป็นอย่างไรนะฮะแล้วก็เราจะมีวิธีคือช่วงเวลาช่วงหน้าแล้งเนี่ยมันจะเกิดไฟป่าขึ้นมาจะทำอย่างไรกันบ้างสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับว่าใครเป็นใครนะครับนี่พระเอกคนแรกของผมครับคุณผู้ชมครับ
ผมถนอมพงษ์สังทูปครับเป็นหัวหน้ากลุ่มจัดการป่าสงวนแห่งชาติ
ครับ
ซับลังกาที่นี่ครับ
พี่ออสนะครับพี่
อุดมพุชงครับ
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดบ้านวังเชื่อมครับ
ผมต้นจันไดครับจากสวนพันพันเชียงใหม่
คำว่าป่าชุมชนคืออะไรครับพี่ออส
ป่าชุมชนก็คือพื้นที่ป่าสงวนนะครับที่ชาวบ้านช่วยกันดูแลไว้เก็บเกี่ยวใช้ประโยชน์ได้แล้วก็มีกำหนดกติกากันว่ามีการใช้ประโยชน์อย่างไรเพื่อที่จะให้พื้นที่เนี่ยมันยังอุดมสมบูรณ์อยู่อย่างเดิม
ที่เรามาตรงนี้เขาบอกว่ามาทำป่าเปียก
ป่าเปียกก็หมายถึงว่าป่าที่ชุ่มชื้นเราลงกล้วยลงต้นไม้ลงอะไรเนี่ย
คือทำยังไงก็ได้ให้พื้นที่บริเวณนั้นชุ่มชื้นมากที่สุดที่เลือกกล้วยเพราะว่าเป็นพืชที่อมน้ำมากที่สุด อันนี้คือไผ่ลวก
ตอนนี้ไผ่เริ่มเป็นที่สนใจของคนตะวันตกมากขึ้นมากขึ้นไผ่มันทดแทนได้ง่ายแล้วก็มันมีความสวยงามเรามีพื้นที่ป่าชุมชนเนี่ยค่อนข้างจะมากในเมืองไทยแต่เราไม่เคยใช้ประโยชน์อะไรจากมันสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนป่าแห่งนี้เป็นพิพิธภัณฑ์พันธุกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกเมืองไทยเนี่ยมีไผ่มากกว่าสองร้อยสายพันธุ์เอาไผ่ทั้งสองร้อยสายพันธุ์มาลงเลยมันจะกลายเป็นแหล่งสะสมพันธุกรรมที่ยิ่งใหญ่ แล้วคนก็อยากจะมาดู
พี่ออสทำไมเราถึงเลือกบริเวณนี้ครับ
เนื่องจากว่าไม่ไกลจากถนนเท่าไหร่เพราะว่าไฟป่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเริ่มจากคนจุดไฟจากริมริมถนนแล้วที่มันจะลามเข้าป่า
กล้วยเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นอยู่มันก็จะเป็นการสกัดไฟที่ไม่ให้ลามเข้าไปถึงข้างในที่พี่ออสถืออยู่หรือว่าเป็นหน่อของใครครับ
ของใครเนี่ยฮะ
เป็นเป็นหน่อของพี่บอยครับพี่บอยนี่ผมพร้อมแล้วนะกับเนี่ยทุกๆคนเนี่ยเขาบอกว่าต้องเอาหน่อของพี่เนี่ยมาปลูกให้ได้เลยนะฮะที่ด้านหลังนี้ก็จะเป็นหน่อกล้วยนะครับของพี่ๆเชฟรอนนะครับฝากมาด้วยเพราะฉะนั้นทำหน้าที่แล้วนะครับ
ต้องเว้นระยะอย่างน้อยประมาณสักสี่เมตรต่อกอนะครับเพราะว่ามันจะปล่อยให้มีการขยายพันธุ์
ก่อนหน้านี้ผมเคยได้ยินว่าวิธีการแก้ปัญหาไฟป่าก็คงต้องใช้น้ำเยอะแยะมากมายเลยแต่วิธีการนั้นคงจะไม่สามารถแก้ปัญหาไฟป่าระยะยาวได้อย่างแน่นอนต้องใช้วิธีตามพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแนะนำลงมานั่นคือใช้ทรัพยากรน้ำให้ดีที่สุดมันมีหลายวิธีนะครับแต่ในวิธีที่วันนี้ที่ผมทำก็คือการทำป่าเปียกอาศัยหลักการชุ่มชื้นเนี่ยตัดไฟป่าแก้ปัญหาในระยะยาวได้ได้ถูกต้องที่สุด ถ่ายเยอะๆถ่ายเยอะๆเดี๋ยวเมียหาว่ามาเที่ยว
การปลูกต้นไม้ปลูกอะไรไม่จำเป็นต้องปรับพื้นไม่ต้องลงทุนน่ะลงแรงอย่างเดียวง่ายๆเอาง่ายไว้ก่อน
เออผมชอบคำนี้จังเลยพี่บางทีเราก็รู้สึกว่าเออบางทีชาวบ้านเขาอาจจะรู้สึกกลัวก็ได้ว่าแบบไอ้วิธีการมันจะอยู่รอดไหมปลูกแล้วมันจะตายไหม
จริงๆแล้วเราถูกฝึกให้กลัวมากเกินไปอย่าปล่อยให้ความกลัวเป็นอุปสรรคชีวิตเราจะสนุกมากทำได้สารพัดอย่างมันได้ทุกอย่างเลย
เออดีจังเลยชอบคำนี้มากเลย เอาอีกที่มา วันนี้ได้เรียนรู้อยู่สองอย่างครับคำว่าชุมชนแปลว่าการอยู่ร่วมกันป่าชุมชนก็คือเราใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างถูกต้องมีกฎและกติกาพึ่งพาอาศัยกันคนอยู่ได้ป่าก็ต้องอยู่รอดด้วยเช่นเดียวกันเหนื่อยครับคุณผู้ชม <laughs> เหนื่อยแต่แต่มันก็มีความสุขในระยะยาวที่เวลาคนไทยเรามาทำอะไรดีด้วยกันโดยที่ไม่ต้องรอให้เกิดอุทกภัยโดยที่ไม่ต้องรอให้เกิดไฟป่าเขาเรียกว่าเรามาล้อมคอกก่อนที่วัวจะหายนั่นเอง
ได้ความรู้อีกแล้วครับว่าระบบป้องกันไฟป่านี่มันมีหลายวิธีไม่จำเป็นต้องตัดถนนอย่างเดียว
ก่อนหน้านี้เวลาเกิดไฟป่าเนี่ยเราก็ตะบี้ตะบันดับไฟใช้ทรัพยากรน้ำกันแล้วแล้วระยะยาวมันก็จัดการไม่ได้ป่าชุมชนมันไม่ใช่ป่าส่วนบุคคลมันคือการร่วมมือกันชาวบ้านชุมชนเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้ทำงานร่วมกันจะทำอย่างไรให้ใช้ทรัพยากรได้ตลอดชีวิต เพราะว่านี่คือแหล่งอาหารและแหล่งรายได้ของเขาเราจะต้องมาดูแลซึ่งกันและกัน
ฟังข้อมูลจาก ท่านหัวหน้าก่อนหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับรังกาครับคุณวสันต์กล่อมจินดาสวัสดีครับ จะทำไงให้คนอยู่ได้แล้วป่าไม่พังลงด้วย
ผมนำศาสตร์ของพระราชา
ครับ
มาปฏิบัติ ก็คือการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา
ครับ
อันดับแรกก็คือลูกน้องเราก่อน ต้องให้เขาเข้าใจด้วยนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยศาสตร์อย่างนี้มันทำยังไงหลังจากนั้นก็ให้ชาวบ้านเข้าใจเราด้วยเราก็เข้าใจชาวบ้านด้วยเมื่อทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วนะครับการพัฒนามันก็ง่ายขึ้นทางผู้บังคับบัญชาโดยท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยได้เน้นอยู่ในเรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชนจึงออกมาในรูปของการใช้ประโยชน์ผืนป่าเนี่ยแต่ทำอย่างไรไม่ให้ผืนป่าเนี่ยมันสูญหายไปก็เกิดจากการพูดคุยของประชาชนรอบผืนป่าของเรา
คุณซีไปเห็นกับตาเป็นไงบ้าง
คือเจ้าหน้าที่กับชุมชนเนี่ยคือได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายก็คือว่าสามารถใช้ทรัพยากรในระยะยาวได้ในเวลาที่กำหนด
คือ
แล้วไม่ผิดกฎหมายด้วย
ลูกยังได้ใช้ต่อ
ใช่แล้วที่สำคัญคือไม่ต้องคอยหลบๆซ่อนๆไงพี่เพราะเราทำถูกต้องตามกฎหมายเราดูแลซึ่งกันและกันมันเหมือนบ้านเราคือทรัพยากรเนี่ยสามารถเกื้อกูลกับมนุษย์ได้เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกว่าคนอยู่ได้ป่าก็ต้องอยู่รอดเราใช้อย่างเดียวไม่ได้เราต้องฟื้นฟูเป็นด้วย
โอเคนี่คือสิ่งที่เราได้รับความรู้จากป่าชุมชนนะครับภารกิจต่อไปเป็นภารกิจหลักแล้วครับ
ถ้าใครชิมเราจะรู้ชื่อ
ใช่ผมเป็นยาแล้วมันมัน
เมื่อจะ
มัน
ถ้าเรายังคงหากินกับความ ผิดกฎหมายสิ่งที่มันไม่ถูกต้องแล้วครอบครัวเขาจะอยู่อย่างไรและชุมชนจะพัฒนาได้อย่างไร
เป็นวิถีของธรรมชาติเราเกิดมาเพื่อเป็นส่วนประกอบของมันมันต้องเป็นอย่างนี้
ครับ
แต่เรากำลังฆ่าตัวตายโดยการทำอย่างอื่น